ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง พ่อชื่อทอง แม่ชื่อพิมพ์ และลูกชายวัยห้าขวบ ชื่อมีบุญ พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย จนกระทั่ง พ่อทองไปเอารากไม้ตะเคียนตายพรายจากป่ามาเก็บไว้ในบ้าน เพื่อบูชาเรียกโชคลาภ แรกๆ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค พ่อได้เงินจากงานจากหวย เงินทองไหลมาเทมา แต่แล้วเรื่องสยองก็เริ่มขึ้น แม่พิมพ์ถูกพบเป็นศพในบ้าน มีรอยช้ำที่คอ คล้ายถูกบีบ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดือนต่อมา ลูกชายมีบุญ แอบเอาปืนพ่อมาเล่นปืนลั่นใส่เพื่อนที่มาเล่นด้วยกันในบ้าน เสียชีวิต ทุกอย่างเริ่มพังทลาย หลังจากนำรากไม้ตะเคียนเข้าบ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงนำรากไม้ไปไว้ที่วัดในหมู่บ้าน แต่เรื่องไม่จบ คืนเดียวกัน วิหารวัดไฟไหม้ทั้งหลัง สุดท้าย เจ้าอาวาสตัดสินใจนำรากไม้ไปไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาว ใต้รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณเพื่อปราบวิญญาณตะเคียนร้าย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเอารากตะเคียนเข้าบ้านอีกเลย ตะเคียนให้โชคหรือ